Challenge เล่นฮายาเตะแห่งแสงอุษาโดยที่ไม่ใช้ ulti หรือท่าไม้ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้เราเจออุปสรรคเราโดนแย่ง carry ตำแหน่ง carry ทับกัน แล้วก็ยังมีป่าในทีมเรา เอ เอฟ เค อีกด้วย ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไหมมาลุ้นไปพร้อมกันได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาในมาดของแสงอุตสาซึบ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 มาแบบเต็มรูปแบบคอสเพย์มีแหวนด้วย ซึ่งตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าการคอสเพย์ให้เหมือนการ์ตูนเลยเนี่ย แม่งลำบากนะ เพราะชุดมันจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ อย่างชุดแสงอุตสาเนี่ย ถ้าในการ์ตูนเนี่ยปกมันจะตั้งแบบเท่ๆเลยเว้ย แต่พอใส่จริงปกเหี่ยวอย่างเงี้ย ปกมันเหี่ยวอย่างเงี้ย ปกมันไม่ตั้งเท่ๆเหมือนในการ์ตูนอะแม่งหนึ่งขอรูดลงมาแล้วกันนะ ตั้งไว้มันเด๋อเกินไป กูกลายเป็นแวมไพร์แล้วตอนนี้กูไม่ใช่แสงอุตสาแล้วตอนนี้ท่านเขาเดคูล่าอะไรประมาณนั้น มาเมื่อเรามาในธีมนินจาแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น ROV ตัวนินจาฮายาเตะ และก็ภารกิจของเรานะครับผมเราอยากจะยกระดับการเล่นขึ้นไปนิดนึงครับ เราจะใช้ฮายาเตะแบบที่ไม่ใช้ท่าไม้ตาย แบบที่ไม่ใช้ ulti นั่นเอง โดยผมก็ตั้งใจว่าผมจะเล่น carry ทุกตัวเลยเท่าที่ผมมีนะครับ เล่น challenge นี้นะครับ เอา carry ทุกตัวมาเล่นโดยที่ไม่ใช้ ulti นั่นเองครับ ซึ่งนั่นแหละภารกิจนี้เนี่ยมันก็จะยากจะง่ายตามความสามารถของ carry แต่ตัวนะครับ carry บางตัวไม่ใช้ ulti พอเล่นได้ แต่ carry บางตัวไม่ใช้ ulti คือแม่งกากเลยนะผม เพราะฉะนั้นเพื่อไม่การเสียเวลาเราเล่นเลยแล้วกันนะ ก็หวังว่าเราจะได้จับ carry นะครับ หวังว่าคงจะไม่มีใครแย่ง carry เรานะ ปัญหาหนึ่งในการเล่น ROV เนี่ย เวลาที่อยากจะเล่นตัวที่อยากเล่นเนี่ย แม่งจะไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ย มีคนแย่ง carry กูว่าเดี๋ยวก่อนนะ ขอได้ปะเพื่อน ขอ carry ค่ะ ขอ carry ค่ะ เราต้องแบบ ขอ carry นะคะก๋วยเตี๋ยว กูอุตส่าห์ตอแหลว่าเป็นผู้หญิง มึงก็ยังอุตส่าห์ตอแหลว่าเป็นผู้หญิง กูรู้มึงเป็นผู้ชาย เตี๋ยวต้มยำเนี่ยชื่อผู้ชายกูดูทรงแล้วเอา carry สองแม่งเลยปะล่ะ เฮ้ยผมตั้งใจเล่น carry นะ รู้สึกว่าภารกิจแรกของเราก็จะประสบพบเจอปัญหาตรงนี้อุ้ย แต่จริงๆนะ ถ้าเล่นดีๆผมว่าเล่นได้ ผมก็มั่นใจในฝีมือการเล่น carry ของผมเหมือนกันนะ ต่อให้เอาฮายาเตะยืนคู่กับแวนนะอะผมมั่นใจว่าผมก็ไหวอะฮายาเตะ ไม่ใช้ ulti จากการวิจัยของผมนะครับ ในการเล่นฮายาเตะมาร่วมๆสามสิบปีอะ การไม่ใช้ ulti ของฮายาเตะก็ถือว่าเป็นการ nerf ฮายาเตะไปเยอะเลย พอสมควรนะ เพราะว่า ulti ฮายาเตะนี่ถ้าใช้ดีๆ มันสามารถใช้ได้หลากหลาย ใช้พุ่งเข้าไปหาศัตรูได้ ใช้หนีออกมาได้ ใช้เข้าไปลำ ระเบิด damage ใส่ศัตรูก็ได้โอ้โห การขาด ulti ไปนี่ก็ถือว่าลดทอนประสิทธิภาพของฮายาเตะไปเยอะพอสมควร จากป้าน้องแสงอุตสา ฮายาเตะแห่งแสงอุตสาตัวเดียวเนี่ยเก็บยกตี้ครับ ตัวเดียวเนี่ยแหละ เอ้า แล้วซาดิสมายืนอะไร อ๋อ ซาดิสเอาแดงก่อน หลกใจนึกว่าซาดิส เอ เอฟ เค มาครับ ฮายาเตะแห่งแสงอุตสาครับ นินจาตัวเดียวก็มีความโหดเท่ากับ กองทัพ นินจาหนึ่งกองทัพนะครับ โอ้โอ้เจ็บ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  อืมไหวปะวะเพื่อน เออ <laughs> ทีมกู first blood <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ หมีมึงไปเล่นอีท่าไหน หมีมึงไปเล่นอีท่าไหนให้โดนก็ first blood วะนั่นน่ะได้เว้ย หมีไม่เอาไม่โยนนะ กูเจอแวนโยนตัวเดียวกูก็ปวดหัวพอนะอย่าอย่ารอของก่อนขอของสักสองชิ้นเดี๋ยวพี่แบกเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ๊ะ ตายซะมึงตายซะตายซะ ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ อ๋อมันฟิกหนีเหรอ เมื่อกี้เราเลือดน้อยไม่กล้าเข้าเยอะ โอ้โห สองแล้วเพื่อนกู เอาแวนตีมังกรหน่อยมาช่วย โอ้โห ทำไมทีกูตายสี่แล้วล่ะ เฮ้ย อุ๊ยกดผิด โอ้แทนที่จะอัพ skill หนึ่งมือลั่น มือลั่นด้วยความเคยชิน โอ้โอ้เจ็บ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  เฮ้ยได้ป้อมนะได้ป้อมนะ อู้ยังไม่ได้
ถอยก่อน
<laughs> ไอ้ทีมันไหวหรือเปล่าวะ ได้สวยเอ้าโอ้โหโดนสตาร์เนี่ย มึงแม่นไปปะ โอ้ปลาสนิ่งเลย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง <laughs> ตอนนี้นี่กูโกลาหลมากไอ้ทีมกูเนี่ยเงินก็ตามหาทำไมด้ามันตายอีกแล้ววะด้าตายสามแล้วจานโอ้ด้าโยนวิด้าเกินไปเปล่าวะด้า ว่าไม่เอา ว่าด้าไม่ใช่ละ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ในป่าเพื่อนเออ เออเอางี้ดิเพื่อน เอาดิเอาดิเอาเอากดผิดอีก โอ้เจ็บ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 ป้อมกูมาเนี่ย เออสวยเพื่อน เอ้ยเอาหน่อยเดี๋ยวแวนกูตายแล้ว เราเก่งเกินไปแต่ทีมตรงข้ามมันกากวะเนี่ย ยังไม่ได้กด ulti เลยนะเนี่ย ulti ไม่ต้อง skill หนึ่งอย่างเดียวพอฮายา
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
โอ้เจ็บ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  โอ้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 เจ็บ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 
An ally has been defeated.
ดาวกระจาย
สวย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เอาดิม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 าดิเออด้าตีเขามาดิเพื่อน แม่งเพิ่งจะได้คิวแรกไอ้ด้า โอ้แจ๋ว เออ ไม่ตายแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ตึงเลยว่ะ เออโอ้โหตายแล้ว นิ่มนิ่มกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิมีกูทีมกูไม่มีแทงเว้ย <laughs> อะไรของคิวเลนมันวะ <laughs> คิวเลนมันแปลกๆเลย สวย โอ้โอ้เจ็บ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  แวนแม่งกากมากเลยเอาตรง เออมามาดิวะ โอ้ตายแล้วเกินไปเป้า แล้วมึงไม่ตีป้อมเหรอครับซาดิสเพื่อน โอ้ ซาดิสกูเป็นอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ต้องรีบจบนะครับเพื่อนนะไม่จบแพ้เอานะครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
สวยสวยเกินอ้าวมีคน เอ เอฟ เค ใคร เอ เอฟ เค อ่ะ โอ้ยตานิดกูว่าทำไมกากๆฮะ เอ เอฟ เค โอ้โห โอ้ทีมไม่สมประกอบนี่ carry สองยังมีป่า เอ เอฟ เค อีกชีวิต มา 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 มาดิ เจ็บ ด่วนเลยวะด่วนเลยวะ ต้องรีบดันป้อมต้องรีบจบเลยวะ โอ้ยวืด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  อ๋อแวนไม่ตีป้อมไปวะเพื่อน โอ้เจ็บเจ็บป้อมตีกูทำไมอ่ะ มึงไม่ตีคีบวะป้อม โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ตายแล้ว โอ้เจ็บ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  โอ้ auto skill กู ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนมันคิวเยอะเว้ยแวนคิวเยอะเว้ย เมื่อกี้เราสบประมาทแวนว่ะ แวนเริ่มคิวเยอะแล้วว่ะคิวกี่ตัววะ เฮ้ยแวนคิวสี่เว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาอยู่นะ เฮ้ยแวนคิวสี่นะ โหไม่มีใครอยู่มึงตายไม่มีใครช่วยมึง อ้าว โอ้เจ็บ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 มาดิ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 วัดเหรอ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 ฮะวัดเหรอครับ วัดเหรอครับวัดเหรอครับ อืมอืม ดูเงินพี่ด้วยน้อง เงินมันมีเท่าไหร่วะโอ้โหกูว่าไม่เบาจัง สี่พัน ถึงว่ามันปาดเราไม่เข้าเลยเงินแม่งน้อยเกิน
ความรีบร้อนก่อให้เกิด
โอ้สมแล้วนะที่เราเป็นฮายาเตะแห่งแสงอุษา ดูดิ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้เลย โอ้โอ้ใจเย็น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  โอ้ โอ้แวนมึงลาดกูปะเนี่ย ไอ้ที่มึงคิวได้ที่มึงลาดกูนี่หว่า โอ้เจ็บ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 ไม่เอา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  เอาแวนมันมาจบแล้ว จบแล้วแวนเพื่อน เดินไปไหนอะ แวนเดินไปไหนเออมาจบดิเพื่อนเร็วเร็วเออโอ้โห โอ้ชิลเกินว่ะภารกิจนี้ ชิลเกินชิลเกินอันตรงอันติไม่ต้องใช้เลยอ่ะคือฝีมือเรามันมันมันตึงเกินไปหรือเปล่าวะ นี่ขนาดแบบต่อให้เนี่ยป่า เอ เอฟ เค มี carry สองตัวโดนแย่ง carry เบื่อว่ะ จริงๆแล้วผมก็พอตัวนะ ผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยอาจารย์ <laughs> กู อะไรเนี่ยยืนยังเซเคนะกูรายงานแม่งยืนยังเซมึงโดนหักคะแนนไซเวน ยืนยังเซอุ้ยแวน damage เยอะเหมือนกันเนี่ยแปดหมื่นสามอ่ะ เรา damage แปดหมื่นเจ็ดหนีแวนนิดเดียวเอง แต่เราได้ เอ็ม วี พี อยู่นะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจง่ายๆนะ นี่บอกให้นะนี่คือกดเกมแรกตาแรกแล้วแบบได้เลยอ่ะตึงเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยมันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งไงนินจาถอนตัวไงเนี่ย คือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งไงเสื้อแสงอุตสาหนะแล้วก็ผมยังมี carry อีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวขึ้นโชว์ไว้ให้นะครับนี่จะเป็นเหล่าบรรดา carry ที่ผมมีนะครับก็ใครอยากให้เล่น carry ตัวไหนใน step ต่อไปนะครับโดยมี challenge ว่า carry ตัวนั้นเราจะหยิบมาเล่นลง rank โดยที่ไม่ได้ใช้ ulti นะครับอยากให้เราเล่นตัวไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบให้ผมมาเล่น ROV บ่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้